ลมแรงมากเลยค่ะ นอนบังกะโลค่ะคืนนี้ ไดโจบุเดส
สวัสดีค่ะแม่เอค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปพาลูกเที่ยวช่วงปิดเทอมนะคะ แรกเริ่มเดิมทีเรามีแผนไว้ว่าจะไปแคมปิ้งดูวิวภูเขาไฟฟูจิกันค่ะ จองไว้แล้วก็ต้อง cancel เนื่องจากฝนตกหนักเกือบทุกวันเลยค่ะ คืนนี้เราก็ตั้งใจไว้ว่าจะนอนในรถ1คืนที่จุดพักรถค่ะ เพื่อความปลอดภัยค่อยๆเดินทางไปกันค่ะ
ไป
入れてない。
พี่ไอน่าหิวเลยพามากิน พาสต้า ส่วนแม่ก็ กินขนมปังนะ ลมแรงมากเลยค่ะ
ถึงฝนจะตกลมจะแรงยังไงนะคะ น้องมานะกับพี่ไอน่าเนี่ยก็สนุกสนานเช่นเคยค่ะ ระหว่างเดินทางนะคะ บ้านเราก็จะพักบ่อยค่ะ บริเวณจุดพักรถหรือ Service Area นะคะ เด็กๆก็จะตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจเพราะว่าแต่ละที่ก็มีความแตกต่างกันค่ะ
พาเด็กๆมาสแตมป์นะคะ ใช่
ตอนนี้เดินทางใกล้จะถึงที่พักแล้วนะคะ สามีแม่เอก็นึกขึ้นได้ว่าลืมเอาอุปกรณ์แคมปิ้งการก่อกองไฟมาค่ะ เตาก่อไฟก็ไม่ได้เอามาทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นคนที่ชอบการก่อไฟมากๆเลยนะคะ ก็เลยคำนวณดูระหว่างเช่ากับซื้ออันใหม่ ซื้ออันใหม่คุ้มกว่าก็เลยแวะซื้อกันค่ะ
はい。
面白い焼けるかな。
ไป
富士山もうちょっと青いね。
ไม่ใช่ Hotel room น้ำแรงมาก
100メートル先、目的地は右側です。目的地は右側です。
ถึงแล้วค่ะ
お疲れ様でした。
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ป๊าป๊ากำลังไปเช็คอินค่ะ สวยไหม นั่นไง น้ำแรงมาก เล่นไม่ได้แล้วจ้าเด็กๆ
泳げるやん、これやったら。
大丈夫です。
これ電気な、これ。
ライス、ライス、ライス、ライス。あ、ちょっと待って、まだ触るな。
ดูบรรยากาศหน้าบังกะโล น้ำไหลแรงมากเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นบังกะโลนะคะ ค่ะ มาดูห้องน้ำกัน ทอยเล็ต ธรรมชาติมาก นะคะ เข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะ ห้องน้ำค่ะ มีห้องน้ำ4ห้องนะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เป็น shower room นะคะ อันนี้ก็ห้องน้ำผู้ชายค่ะ ลืมบอกเขาแยกระหว่างชายหญิงนะคะ ห้องน้ำนะ นี่ก็เป็นห้องอาบน้ำค่ะ เปิดห้องนี้เลย เปิดได้ไหมเนี่ย เนี่ยค่ะ แบบหยอดเหรียญนะ นี่ค่ะ มี3ห้อง ที่น่ากลัวแมลงนะ นี่บรรยากาศเด็กๆอยากเล่นน้ำ แต่เมื่อวานฝนตกหนักมากเลยนะคะ น้ำก็เลยไหลแรงมาก อันตรายเล่นไม่ได้นะ สัมภาระก่อนค่ะ
สวัสดีมานานะคะここどこだったっけなか
<laughs> ตอนนี้เราอยู่แคมป์นะคะ ปูที่นอนเรียบร้อยแล้วค่ะ
บังกันค่ะ
นอนบังกะโลค่ะคืนนี้ ที่นอนเป็นเตียง2ชั้นนะคะ แต่ว่าปูที่นอนนอนชั้นล่างกันหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ มีไฟฟ้าให้ใช้ด้วยนะ ก็เลยเอาผ้าห่มไฟฟ้ามาด้วยค่ะ เดี๋ยวให้ป้าป๋าหุงข้าวรอนะคะ พวกเราจะไปเข้าออนเซ็นกันค่ะ ไอ้จังจะไปไหนคะ
露天風呂。露天風呂。
ไปอองเซ็งค่ะ
露天。
ที่นี่เขาให้เข้าได้ 24 ชั่วโมงเลยนะ เข้าได้ตลอดเวลาเลย อะไรพี่ไอ้นะ นี่นะคะ อองเซ็งนะคะ เข้าได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย
これ結構前。これも。これ待って、これとか。
อ๋อ จะเก็บกิ่งไม้ไปฝากพ่อเหรอ
パパにプレゼントやって。
ยาซาชิใจดีจังเลย แม่ช่วยถือไหมลูก มาคุงมา มามดซึกะ
大丈夫。これ取って。
ขอบคุณครับปาลูกปะ
ママ、
ไม่เป็นไรพี่ไอ้น่ะแม่ถือเอง
大丈夫。あ、気をつけて。
ป่าน้องมานะเก็บกิ่งไม้ไปให้ป๊าป๊าจุดไฟนะคะ โอ้ดูน้ำแรงมากเลยเล่นไม่ได้แน่นอนชัวร์ นี้ลูกชิ้นทำเองนะคะ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นทำเองค่ะ
じゃあ、じゃんけんほい。あいこでしょ。あいこでしょ。あいだから。もしもし、やめたがいいじゃん。キンカウカ
ยากินิคุค่ะ
キンカウ。焼肉か。
มีลูกชิ้นด้วยนะคะ
焼肉って今のように。ママ、焼肉って今のようになんでる？
พี่ไอน่ามากินลูกชิ้นกัน
釣り合いたい。
ว้าวไฟลุก
焼肉。焼肉美味しそう。
ไฟลุก
ありがとう。で、
เดี๋ยวแม่ตักข้าวให้ลูก ข้าว
これ。これ切ってたいか。じゃあ見て。
โอ้ ข้าวหุงพอดีเลย
ちょっと待って。あ、これ。
ระวังใกล้คุรุมา
ありがとう。
แม่ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
か。
เด็กๆจะเล่นดอกไม้ไฟกันค่ะ
はい、はい、せーの、ひまわりの種。またね、あれを、いかない。おー、すげえ、待って、こっち向けないで。え、綺麗。
อ่ะพี่ไอน่าก็เล่นสิลูก
待って、マーク、もうちょっと、綺麗。そう、これ。綺麗。そう、花火じゃないけど、あ、下に向けんね。下。綺麗、これ。終わったで。
いや、危ない危ない危ない。ウィンガーディアムレビオーサ。
มาคุงระวังลูก เดี๋ยวเข้าตา มาคุงเคียวสเกแตโอไม่เมให้กะลาผู้นายแน่
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ครับ ป่าเดี๋ยวมาทำอาหารเช้ากันแม่กินกาแฟละ สวัสดีค่ะพี่ไอน่าอรุณสวัสดิ์ค่ะ
そっちか、アルサワか。中やに。無理。本当は背中。
みんなで。
ない。อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
42度は？
中身もう食べた。
ไอ้จังเอาจานมาลูก
うん、昨日食べた。
あ、昨日マジマクなかった時に食べたやつ。
เช้านี้มาสำรวจธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวทำผัดหมี่โคราชดีกว่าวันนี้ ถึงเวลามื้อกลางวันแล้ว ลมแรงมากเลย
花火で使うんやから。え、それ野菜洗うん？てか10秒ぐらい待っとって。
え、絆創膏ある。
ป้าป่าเลื่อยบาดมือ พี่ไอน่าไปทำแผลให้พ่อไปลูกป่ะ
え、どこどこ？洗おう、洗おう、洗おう。
แม่ก็ผัดหมี่อยู่ป้าป่าเลือดไหล ส่งหน่วยพยาบาลพี่ไอน่าไปทำให้นะ นี่ค่ะ แม่ผัดหมี่นะ
まあ、このずっとこれ古い。これは
เสร็จแล้วค่ะ ผัดหมี่โคราชนะ
いいよ、いいよ。うん。リズム一応入ってる。違い、あれ、ドイツの場所？
วันนี้มีลูกค้ามาพักอยู่ข้างๆแล้ว
よっぽどしたいねんな。
大東？
ไอน่าทำอะไรคะ
マシュマロ焼いてる。
ย่างกับช็อกโกแลตนะป่ะ
うん。
ดูน้องมานะทำละ นี่วันนี้ไม่เหงาแล้ว มีคนมากางเต็นท์อยู่ใกล้ๆ มานะย่างได้หรือเปล่าน่ะ ไอ้จังช็อกโกแลตมันจะละลายก่อนไหมน่ะ
溶けるけど、溶ける前の入った。
นั่นไงช็อกโกแลตละลาย ไม่ได้กินแล้ว กินไปแล้วเหรอลูก
もう一個焼く。
กินไปแล้วปา
うまい。
หนูน้องมานะไม่ได้ย่างอะไรเลยกินเลย บรรยากาศวันที่2คนคึกคักนะคะ เพราะว่าอากาศดีนะ มีลูกค้ามามากกว่าเมื่อวานเยอะเลย
こになチンパンジー、チンパンジー。
ปาลูกปลา ไปเข้าออนเซ็นกันวันนี้ แอบดู
え、
โอ้ตรงนั้นก็มีแคมป์นั่นน่ะ คนเยอะเลย
こっち向けんなよ。
あれ？飛んでくる。あっち。小屋だって書いてるの？これは小屋だね。そこの聞く。よいとん。取った？
ไปเล่นแล้วก็ไปนอนนะครับ แปรงฟันนอนนะ